บุโรบูดูหรือบุโรพุทโธ ถือเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพุทธนิกายมหายานที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดเป็นมรดกโลกที่มีอายุยาวนานนับพันปี ซึ่งมหาเจดีย์แห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่สำคัญของชาวอินโดนีเซียแล้ว ยังถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธในอินโดนีเซียและชาวพุทธทั่วโลก ดังจะเห็นได้จากงานเทศกาลวันวิสาขบูชาหรือวันไวสักของทุกๆปี ซึ่งจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอย่างยิ่งใหญ่ อีกทั้งทางรัฐบาลของอินโดนีเซียยังให้ความสำคัญโดยถือให้วันไวสักเป็นวันหยุดแห่งชาติ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนและเพื่อนต่างศาสนิกทั้งในและนอกประเทศหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากในทุกๆปี พิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ เริ่มจากพิธีอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมาจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาณมหาเจดีย์บุโรพุทโธในคืนวันวิสาขบูชา โดยพิธีอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์ จะเริ่มขึ้นที่เมืองโกรโบกัน ซึ่งจะมีคณะพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมอินโดนีเซียและสมาคมมหานิกายอินโดนีเซียเข้าร่วมพิธีอัญเชิญไฟในครั้งนี้ พร้อมกับอัญเชิญกลับมาที่วัดเมินดุด เพื่อใช้ประกอบพิธีในวันถัดไป เช้าวันต่อมาพิธีกรรมในภาคเช้าจะเริ่มขึ้นที่วัดเมินดุด เริ่มจากการแสดงของน้องๆเยาวชนชาวพุทธ หลังจากนั้นจะเป็นพิธีสวดมนต์ร่วมกันของทุกนิกายจาก 14 สมาคม โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นในช่วงบ่ายริ้วขบวนอันยิ่งใหญ่ตระการตาของชาวพุทธทั้ง 14 สมาคม ร่วมกับหน่วยงานราชการและองค์กรต่างๆที่ได้ให้ความร่วมมือมารวมตัวกัน เพื่อเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นการแสดงถึงความศรัทธามั่นอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนาของชาวพุทธในประเทศอินโดนีเซีย โดยริ้วขบวนได้เริ่มเคลื่อนตัวออกจากวัดเมินดุดเพื่ออัญเชิญน้ำและไฟอันศักดิ์สิทธิ์มุ่งหน้าสู่มหาเจดีย์บุโรพุทโธอันเป็นระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งตลอดสองข้างทางที่ริ้วขบวนได้เคลื่อนผ่านไปนั้นแน่นขนาดคราคร่ำไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติทั้งในและนอกประเทศ ที่ต่างมาคอยเฝ้าดูริ้วขบวนอันยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาด้วยความตื่นเต้น และปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง และแล้วเวลาที่ทุกคนตื่นเต้นและรอคอยก็มาถึง ซึ่งก็คือพิธีในช่วงค่ำคืนของวันวิสาขบูชา ซึ่งในปีนี้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมประเทศอินโดนีเซีย ในนามสมาคมมาเจลิสอากามาบุตดามหานิกายะอินโดนีเซีย ได้รับความไว้วางใจจากสมาคมวาลูบี้ ให้เป็นผู้จัดงานลอยโคม Light of Peace เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ ลานหน้ามหาเจดีย์บุโรพุทโธ ซึ่งในปีนี้ได้รับความสนใจจากชาวเมืองท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รวมถึงสื่อต่างๆ ทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ ต่างให้ความสนใจหลั่งไหลกันมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติและบุคคลสำคัญ อาทิเช่น ท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอินโดนีเซีย และภริยา คุณฮาตาตี้ มูดายา ประธานสมาคมวาลูบี้ มิสเตอร์จูเลียรี บาตุบารา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มิสเตอร์อากุส จายา ประธานสมาคมมาเจลิส อากามาบุตดา มหานิกายะอินโดนีเซีย พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร และตำรวจชั้นผู้ใหญ่ รวมไปถึงผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งเมืองยอกยาการ์ตา และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่าน
Vesak is a victorious day.
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มต้นขึ้น โดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำสาธุชนจุดโคมแห่งสันติภาพกว่า 2,000 ดวง ซึ่งทำให้ลานหน้ามหาเจดีย์บุโรพุทโธ เจิดจ้า สว่างไสวไปด้วยแสงเทียน จากนั้นทุกคนได้พร้อมใจกันทำสมาธิ เพื่อกันจิตใจให้สงบ ซึ่งภาพที่เห็นนั้น เป็นภาพที่น่ายินดี และน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีไม่บ่อยครั้งนัก ที่เราจะได้เห็นผู้คนต่างเชื้อชาติ หลากหลายศาสนา มารวมตัวกันทำสมาธิด้วยกิริยาอันสงบนิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า การทำสมาธิคือความสุขทางใจ ที่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะชาติใด ภาษาใด หรือศาสนาใดก็ตาม
Light of my mind shines gloriously. Come we all come, come to light the candle, bear the sky in golden light.
Dia Maha
หลังจากที่ผู้ร่วมงานทุกคน ได้ตั้งใจทำสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบดีแล้วนั้น
Purna,
ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
Dia
โคมกว่า 2,000 ดวง
junjungan
ล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือมหาเจดีย์บุโรพุทโธ เหมือนดังเป็นการประกาศว่าแสงแห่งสันติภาพได้ถูกจุดขึ้นแล้ว
Maha
และ แสงแห่งพุทธธรรมนี้ จะสว่างไสว และจะถูกจุดต่อๆกันไปในหัวใจของมวลมนุษยชาติ ที่ถึงแม้จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนา แต่ทุกคน ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ตลอดไป ตราบนานเท่านาน
Mari kita mengikuti damanya, jadikanlah lentera di hati. Jauhkanlah dari segala benci, pastilah kan bahagia di bumi.
Oke.
Pernahkah kita renungi tentang arah langkah jalan hidup ini? Tebarkanlah cinta kasih di lubuk hati agar bahagia terjadi. Sadarlah, hai manusia, berpedoman yang benar agar bahagia.